เรียนทางศิลปะมา แต่ว่าถ้าทำงานเมื่อก่อนมันก็จะเป็นงานศิลป์ทางงานศิลปะงานวาดรูปแล้วก็ทำเซรามิกอะค่ะ กลายเป็นว่ามันจะมีช่วงที่เรากลายเป็นโรคซึมเศร้าช่วงหนึ่งช่วงที่เราตอนเราเรียน มันทำให้ งานที่เราเคยทำได้หรือสิ่งที่เราเคยทำได้เงี้ยมันทำไม่ได้ เช่นงานวาดรูป
ฝันแรกเริ่มที่เลือกเรียนศิลปะคณะมัณฑนศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากรถึงระดับปริญญาโท คือการเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย แต่การป่วยด้วยโรคซึมเศร้าที่กินระยะเวลานานถึง 7 ปี เปลี่ยนชีวิตรัศมนทองงามขำให้ไม่สามารถจับงานสร้างสรรค์ได้อีก เส้นทางที่ไม่ได้เป็นดังใจกลับพาไปพบกับงานศิลป์อีกแขนง ที่มีเข็มกับเส้นด้ายไว้ถ่ายทอดจินตนาการ ร้อยเรียงลูกปัดดิ้นเลื่อมเป็นลวดลายบนผืนผ้า ด้วยเทคนิคที่เรียกว่าปักเข็มฝรั่งเศส นิยมใช้ในงานตัดเย็บเสื้อผ้าชั้นสูง จุดประกายให้รัศมนลุกขึ้นอีกครั้งเพื่อทำสิ่งใหม่
มันไม่มีทางเลือกนะคะ <laughs> เพราะว่าในเมื่อเราวาดรูปไม่ได้เราก็ต้องหาอย่างอื่นใช่ไหมคะ ทีนี้ เราดันไปเหมือน ไปปิ๊งกับตรงนี้เหมือนเราวันที่เราเห็นอะเราตกหลุมรักเลย มันเป็นแบรนด์ high-end ของทาง Southeast Asia นะ จากคนที่คือปอต้องบอกปอไม่เคยจับงานเย็บปักถักร้อยมาก่อน คือร้อยสนเข็มอะไรเงี้ยยังไม่เป็นเลย วันที่เราไปทำเราก็เลย สมัครไปเป็นฝึกงานที่แบรนด์แบรนด์หนึ่งก็เป็นแบรนด์ระดับปูตูเหมือนกันนะคะของไทย ซึ่งเขาใช้เข็มฝรั่งเศสในการทำงาน เวลาเราสอนนักเรียนก็จะได้เรียน basic ว่าการหมุนเข็มทางซ้ายขวาเขาต้องทำจนเขาชำนาญ ทุกอย่างมันต้องเข้ามือจนเขาเป็น autopilot อะ
แตกต่างจากงานปักทั่วไปและเป็นความท้าทายของช่างมือใหม่ในวันนั้น เพราะงานปักเข็มฝรั่งเศสจะปักบนผ้าโปร่ง ประดับด้วยลูกปัดเลื่อมดิ้น จากเทคนิคปักกลับด้านด้วยเข็มตะขอ ซึ่งประยุกต์มาจากเทคนิคงานปักหน้าผ้าของอินเดีย ก่อนจะแพร่หลายในยุโรป และยังนิยมใช้กับแบรนด์เสื้อผ้าชั้นสูงระดับโอกุตูในปัจจุบัน รวม 4 ปีที่ศึกษาจนเชี่ยวชาญ รัศมนจึงเปิดสอนงานฝีมือในชื่อ Ricamo Ateliers Embroidery Design Studio ที่ก่อนโควิดนักเรียนส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติที่บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาเรียนปักฝรั่งเศสโดยเฉพาะ
นักเรียนจากทาง Southeast Asia ที่เขาบินเพื่อมาเรียนโดยเฉพาะ คือส่วนมาก เขาจะทำแบรนด์เสื้อผ้าหรืออะไรของเขาที่มันจะต้องใช้เทคนิคนี้นะคะ แต่ปอคิดว่าช่วงนั้นเขาก็มากันเรื่อยๆเรื่อยๆคือเยอะมาก จนเรารู้สึกว่าเพราะว่า ทางเอเชียมันที่เรียนที่ปอรู้ก็คือมีเซี่ยงไฮ้กับญี่ปุ่น พอเราฝึกเราแค่รู้หลักการนะคะ ของพวกนี้ถ้ามันรู้หลักการแล้วมันรู้จริงๆอ่ะ มันจะรู้หมดว่าเวลาไปทำงานไปแกะงานอะไรเงี้ยแบบงานกูตูที่เขาทำงานมันทำงานยังไง ตรงเนี้ยมันเดินยังไง
ข้อดีของการเป็นช่างปักที่เรียนศิลปะมานะคะ คือคุณปอเนี่ยจะสามารถออกแบบลวดลายงานปักได้ด้วยตัวเองค่ะ นอกจากงานปักที่เอาไว้สอนแล้วนะคะ คือคุณปอตั้งใจแล้วว่า 1 ปีเนี่ยจะต้องมีผลงานชิ้นใหญ่ที่เป็นงานศิลปะสักชิ้นหนึ่ง อย่างตอนนี้ก็เริ่มลงมือวาดนะคะ ออกแบบลายแล้วคุณปอค่ะ ปีนี้
ค่ะ
plan เป็นยังไงบ้างคะ ตั้งใจวาดอะไรเอ่ย
ก็คือมันจะเป็นธีมของไพ่ทารอตอะค่ะไพ่ทาโร่มันก็คือ
ค่ะ
passion มันเป็นเรื่องความชอบของเราส่วนตัว ส่วนมากงานที่เป็นงานศิลปะถ้าเราจะสร้างมันก็คือจะเอามาจากความชอบส่วนบุคคล
ได้มีลวดลายงานปักแบบ original ของตัวเองก็ทำให้ผลงานของ Licamo Studio แตกต่างจากที่อื่น และการได้ใช้เวลาอยู่กับฝีเข็มและเส้นด้าย ยังพาให้หัวใจของช่างฝีมือได้สงบจดจ่อ เป็นเหมือนยาใจควบคู่การรักษาตัว จนวันนี้หายดีจากโรคซึมเศร้า และยังคงสร้างสรรค์งานปักไม่ว่าจะเป็นเทคนิคเข็มฝรั่งเศส ปักดิ้นหรือ Gold Work ที่ศิลปินปรับประยุกต์จากงานแนวขนบเป็นลวดลายร่วมสมัย ทั้งยังได้ทำงานเซรามิกที่เรียนจบตรงมาควบคู่ กลับมาเป็นตัวตน คืนชีวิตในฐานะศิลปินเต็มตัว อัญชลีโปสุวรรณ ThaiPBS รายงาน